ชิม
แม่น้อย
อร่อย
โอ้โห สามเครื่อง
สี่ห้า
ล้มของน้ำมัน
สี่สาม รถของอาจารย์รถอันวีโอแม่นอาจารย์วันโวจิอาจารย์
บ่
มันโหลดอย่างตรง
ของอาจารย์รถนี่ รถฟอร์ดอาจารย์
มาฟงมาฟอร์ดอย่าง
มันสิขึ้นเป็นค่าอย่างนี้นะ
อืม
เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นี่
มันจะยังมี บ่เคยสัมผัสอาจารย์เขียน
เอ้า พวกนี้เนาะ เอ้า ผมม่วงหมดไป
เป็นชื่อนี่
มีประตู ให้มันแอนออก เพื่อ ซื้อของเจ็บ ผมม่วงเพื่อ
ม่วงนั่นเพิ่น แจกมื้อเช้า
เฮ้ยลืมไปว่าเราทายถอยเขาสุดละ
จานจะเปล่าเด้อ
ไปไหนยังกลับยัง ต่อไปตามด้วยของหวานแซ่บ ของหวานแล้วก็อเมซอนครับ ต่อไปก็จะเป็นอเมซอนครับ เบื่อของเขาอ่ะ เลือก รสข่อยหมดขึ้นฮะ หวาน
ไปแข่งไหนล่ะคะ
น้องบัวครับ
หนองบัวลำพูแต่โอ้อันนี้ถวายพี่เนนหน่อยนะคะ
นี่รับด้วยเอาผ้ารับนี่เอาผ้ารับเร็ว
ถวาย
โยมถวายของเอาผ้ารับเร็ว
อาจารย์แซมใช่ไหมอาจารย์สมวยใช่ไหมเป็นคนทำ
ใช่อาจารย์สำรวย
เพราะเห็นแกบอกอยู่
อ๋ออันนี้สอนอยู่ไหนครับเนี่ย
สอนอยู่บนร้านนี่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยเห็นอยู่ไวๆก็โอ้สงสัยคันนี้แหละ
ครับครับ
ก็เลยเอามาถวาย
รถตู้คันหนึ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อค่ะ
ครับ
ไอ้คิม
พูดยังไง
อันนี้อาจารย์เดียน ไอ้ตัวมันต้องเอา
ซื้อหนังเนี่ย น้ำขี้คุอนุเนมาให้อาจารย์ไง
จะสิกินอาจารย์สิกินบ่กิน
คนตี
นี่ก่อนเจ้านี่
เอาแซลมอน
เดี๋ยวพูดอะไร
เอาเลย เอาไปหนึ่งเจ้า
แม่มัน มากินสีฟ้าสีม่วงไหม
เอาจานนอนเด้
เอาจากบ้าน
เอาหมด
ว่าให้
รถไหนไม่รถไหน
รถ10 ล้อรถพ่วงรถเก๋ง
หิวเขา
เอารถเก๋งรถไม่
เอามากิน
เอารถอ่ะ
รถกระบะ
น้ำแซ่บบ่
มึงก็
น้ำแซ่บบ่
ซิมเบิ่ง
รถกระบะสีเขียวสีเขียวครับเงินซื้อมาให้ เป็นบุญตาเป็นบุญใจเงินหมดแล้วก็ไม่ต้องกิน
มายังอยู่เด้อ
นี่หอดทูมอยู่เนี่ย
มีส่วนรถคิดเบิ่งเอา
มันเด้อ
ส่วนรถ13 บาทอ่ะ
เปียงก็บ่ซื้อมาว่านี่
เอ้ากลัวรถ
เขามึง
เปิดนิดหน่อยไม่เอา ไอตัวเปิดนิดหน่อยไม่เอา
ลบออกแล้ว
นี่แหม
ทำไม
มันมือว่าง
เข้าไป
มือสลัด
จะไปเรื่องกาแฟอย่างเดียว
เออหัวแตก
มันเรื่อง ผมมีกาแฟมาให้กำลังหาบ่เห็น ขันยางหาผมก็เลยออกซื้อเอาออกมาเลย
มันจะเห็นกูหอบปลาหอบ
นี่พอจะพออะไรเลย
มึงยังเห็นหอบจะพาอยู่นี่กับกู
มีหน้าที่หอบผ้าหอบไปด้วย อย่าบ่นอย่าบ่น
หัวแตก
อีต้นประตูก็ได้ จานโยมมันยังว่าถวายบุ
ข้างหน้าน้ำอยู่ข้างหลังเจ้าได้แล้ว
นมจานนม
เนี่ยครับผมเสือ
มันจะมันตรง
โอ้ยคนยากไม่ดอกเสือ
เพิ่นรู้จักอาจารย์ตำรวจ
ว่า
เพิ่นรู้จักอาจารย์ตำรวจ
พี่มันเนี่ย
อันไหนงามเหมือนเนี่ย
ไอ้เพิ่มไหมจุ่มตามต้อง
เสียนตัด
จุ่มตามแล้วอันนี้ไหม
มีสายยาวอยู่ข้างหลัง
เพราะว่าอาจารย์ลบออก
ไหนนี่
อยู่ข้างหลังแหละ
เอาเลย
ส่งมาแล้วจาน
ไก่ เพื่อได้เขียน
ตา ตาโต
มันก็ขมนะมัน
ตาโตมีไหมมันเขียน
แม่
สับ
จับไปจานไอ้บอสผมมีเลย
นี่ยังผม
อันนี้ล่ะ
สับ สับ สับ
เกี่ยมไปจาน
สับเนี่ย อาจารย์ลบออกจริง เอาขึ้นเรืออะไรฮะ
ผมก็เอามาผมพอกับขอกล้องอันหนึง
เพิ่นให้เขากล้องนึง
เอากูเอานมมาแจก
เพิ่นให้เขากล้องทุกคนเลยเจ๊
เอากูบอก
เมียนในทุกคนได้ผ้าเขา